เอ่อ ก็สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ ผม ใช้ Colonized นะครับ ก็คลิปนี้ก็อยู่กับ หน้า เดสก์ท็อปของผมนะฮะ ก็คือถามว่าคลิปนี้เป็นคลิปอะไรนะ คลิปนี้คือไม่ได้เป็นคลิปอะไรหรอกครับ แต่ ผมรู้สึกว่ามันยังไงวะ ผมรู้สึกว่ามัน เอ่อ เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมนะ ก็คือหลักๆเลยนะ ผมได้ทำการลง Windows ใหม่ ในคอมผมนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหม ผมได้ ผมได้ลง Windows เนี่ย เห็นไหม พื้นที่มันโล่งชิบหายเลย จะสังเกตว่าได E ของผมอะ มีประมาณเจ็ดร้อยกว่าจิก ทั้งๆที่มัน ทั้งๆที่ไอ้หลอดฟ้าๆมันเหลือแค่นี้ละ เพราะอะไรรู้ไหม คอมกูแม่งเกือบเจ๊ง ผมก็เลยต้องลงใหม่ ถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ คือผมจะเล่าให้ฟังว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเมื่อวาน จะถือว่าเป็นเมื่อวานไหมอะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมประมาณช่วง บ่ายๆ ผมกำลัง จะ ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมพูดได้เลยว่า คลิปวิดีโอที่ผมอัดอะ มัน มันเจ๊งเว้ย มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งอะ ไฟล์ ไฟล์คลิป ไฟล์คลิปหนึ่งอะ คือมันเจ๊งเว้ย ก็คือถ้าถามว่ามันเจ๊งยังไง ก็คือให้ ให้ท่านผู้ชมนึกถึงไอ้นี้ไว้เดี๋ยว มันจะขึ้นหน้าแบบเนี้ย ถ้ากด ถ้า ถ้ากดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นประมาณเนี้ย ขึ้นภาพให้ดู ถ้าจำได้ว่า ถ้าผมจำได้ผมแคปไว้อยู่ นะ มันจะขึ้นประมาณนั้นแหละนะครับผม จากนั้นก็คือผมก็แบบว่ากูจะทำยังไงดีวะ ที่กูจะ เอาคลิปกู้คลิปมันมาได้ แล้วก็จะเอามาตัดต่อลง YouTube นะ แต่ไปไปมาๆเท่านั้นแหละ ผมก็ไปดัน ผมก็ดันไปลงอะไรอะ โปรแกรมอะไรสักโปรแกรมอะ แล้วแม่งเป็นรหัสแคคด้วย เพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อ <laughs> มันตั้งเจ็ด มันตั้ง เก้าเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือ เก้าเก้า ดอลลาร์ เฮียกูจะไปซื้อได้ไง เฮียแพงชิบหายเลย ไม่ใช่ เก้าเก้าเก้า บาทอะ ไม่ใช่ เก้าเก้า บาท มันแพงกว่านั้น ถ้าเป็นดอลลาร์ แล้วนี่คือผมก็ไปลงโปรแกรมที่ผมว่าไป แต่ผมไม่บอกดีกว่าว่าเป็นโปรแกรมอะไรนะฮะ ก็คือ <coughs> ไอ้โปรแกรมนั้นน่ะ คือผมลงไป คือผมลงโปรแกรมไอ้ที่ผมว่าไปเว้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ ระหว่างลงอ่ะคือไอตัวไอตัว install ของมันอ่ะมันบอกมัน error อะไรสักอย่างเว้ย พอ error เสร็จปุ๊บเว้ย ผมก็มันก็จะมีปุ่มโอเคให้กดผมก็กดไปปุ่มโอเคนะฮะ โอเค พอกดไปเสร็จปุ๊บ คอมผมแม่งเออเลยเฮีย คอมแม่งเออเลย แต่ประเด็นก็คือก่อนที่จะลงนะ ก่อนที่จะลงไอ้โปรแกรมเนี้ย ผมต้องเข้ามาที่ ความปลอดภัยของ Windows นะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละ อย่ารู้ไหม พอพอกดเข้ามาปุ๊บผมก็ไปที่อันเนี้ย <coughs> ป้องกันไวรัสและภัยคุกคามนะทีนี้ก็มาที่จัดการการตั้งค่าแล้วผมก็ปิด ปิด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  ตัวสแกนไวรัสของมัน ผมก็ปิดไป พอปิดเสร็จปุ๊บผมก็ไปลงโปรแกรมต่อเพราะว่า โปรแกรมดังกล่าวอ่ะ มันให้ผมปิดตัวอะไรวะสแกนไวรัสเว้ย พอกูปิดเท่านั้นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือคอมกูแม่งเออเลยพอลงเสร็จปุ๊บเออเลยคอมกูเนี่ย นะ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้ว คือที่มันเอออยากรู้ว่ามันเออยังไง เวลาเวลามันเออคือเวลาผมใช้งานคอมผมอะคืออยากจะบอกว่าคือมันแม่งกระตุกมากเว้ยทำอะไรมันก็กระตุกไปหมดเลยเว้ยคือมันมันจะแหลกๆสะดุดสะดุดอะ แล้วแม่งดูคลิปดูคลิปใน YouTube นะไอ้เหี้ยกูพูดได้เลยแบบ มัน มันนี้มากอะ มันกระตุกมากอะ คือมันมันจะลื่นแบบ มันจะลื่นสักสามวิสามวิปุ๊บแล้วมันก็แหลกอะแล้วมันก็กระตุกกระตุกอะสะดุดสะดุดอะ เออ ผมก็แบบเอ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะมันเป็นเพราะไอ้ที่กูไปลงหรือเปล่าวะ เออ พอพอเสร็จพอเสร็จปุ๊บอะ ผมก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วผมก็เลยกลับมาที่อ่า อันนี้ ระบบรักษาความปลอดภัย ผมก็จะมาเปิดอ่า ตัวสแกนไวรัสของมันแต่มึงอยากรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เนี่ยตามผมมา ตามผมมาเลย เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลักๆเลยแม่ง คือเข้ามาปุ๊บมันมันก็จะเขียนอะไรประมาณเนี้ยสิ what happened what happening with อะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็เข้ามาดูรูปได้นะฮะเนี่ย คือคือคือแม่งจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยรูปภาพแม่งจะเป็นอย่างนี้เลยคือเวลาผมกดเข้ามา พอกดเข้ามาปุ๊บอ่ะอันนี้คือกดเข้ามาปุ๊บ แล้วแม่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยเว้ย คือผมก็แบบอ๋อมันเป็นอะไรของมันวะ ผมก็แบบพยายามไปหาวิธีแก้อะไรต่างๆนานาเว้ย ผลปรากฏเลยก็คือแก้ยังไงมันก็ไม่หายเว้ย มันไม่หายเลย <coughs> ผมก็เอาแบบแต่นั่งแบบผมเอาเอาแต่แบบว่า restart คอมเว้ย restart คอมผม restart กี่ล้านรอบก็ไม่รู้อะแม่งก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะ จนแบบผมแบบทนไม่ไหวแล้ว ถ้าถ้าถ้าเผลอยังใช้แบบนี้ไปอะ ถ้ายังฝืนใช้ไปนะ กูพูดได้เลยว่าคอมกูน่าจะเจ๊งแล้วกูก็อาจจะไม่ได้มาลงคลิปใน YouTube อีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะ ที่จะทำการอะไรสักอย่างอะก่อนคือผมยังไม่ได้ล้างเครื่องนะแต่ แต่ถ้าจำได้คือผมมาตรงเนี้ย เนี่ยมาตรงเนี้ยแล้วก็ การกู้คืนแล้วก็แล้วผมก็กดคำว่า restart ตอนเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เออ พอผมกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้กดนู่นนั่นนี่ประมาณเนี้ยเริ่มข้อมูลใหม่อะไรสักอย่างคือผมก็จำไม่ได้อะ เออพอกดพอกดข้อมูลใหม่เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเลยผมเปิดคอมขึ้นมา แล้วผมก็ลองมาดูในโฟลเดอร์ อ่าเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วก็เข้ามา แล้วผมก็ดูเข้ามาดูคลิปว่ามันจะเป็นยังไงคือคือผมว่าจะไปสำรองไฟล์มันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยเว้ยมึงอยากรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจำลองนะจำลองไฟล์ อ่าสมมุติว่า อันนี้คือคลิปนะเดี๋ยวตั้งชื่อคลิปแล้วก็สกุลไฟล์เป็น เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี เอ็ม พี สี่ แมปอะไรล่ะ อ่าสมมุติว่าอันนี้เป็น เอ็ม พี สี่ เนาะ อ่า โอเคสมมุติว่าอันนี้คือคลิป คลิปที่แบบอ่ะสมมติว่ามันเล่นได้แล้วกันนะถ้าสมมติว่ามันเล่นได้อยากรู้ไหมไอคลิปที่มันเล่นเล่นได้อะอยากรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือแม่งมันมีสกุลไฟล์อีกอันสกุลไฟล์หนึ่งเลย มันเขียนว่าเนีย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ชื่ออันนี้คือชื่อคลิปแล้วก็สกุลสกุลไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ แล้วมันก็จะมีสกุลไฟล์ทับอีกครั้งหนึ่งก็คือ near N E E R near คือคือท่านผู้ชมต้องต้องรู้ก่อนว่า เอ็ม พี สี่ คือสกุลไฟล์แต่ ถ้ามันมีสกุลไฟล์อะไรแบบเนี้ยทับ ไอ้คำว่า M P อ่า dot เอ็ม พี โฟร์ อ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นชื่อเลยมันจะเป็นชื่อไปเลย นะครับ แล้วมันแล้วมันเป็นอย่างนี้เว้ยไอ้คลิปที่มันเล่นได้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย ผมก็ลบไอ้คำเนี้ยออกไป ผมลบลบสกุลไฟล์ออกไป ให้ให้มันเหลือแค่ เอ็ม พี สี่ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือถ้าผมกดเข้าไปปุ๊บแม่งเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นอย่างงี้เว้ย เออ ซึ่งไอคลิปที่มันแบบมันดูได้ใช้ได้อะ กลับกลายเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นอย่างงี้เลยนะ มันก็เลยทำให้คลิปวิดีโอที่กูถ่ายมาแล้วแม่งแบบมันมีแบบ คลิปแบบดีๆดีเชี่ย เจ๊ง เจ๊งไปหมดเลย ผมก็เลยแบบกูจะทำยังไงดีวะ กูจะทำยังไงดี ผมก็เอาแต่นั่งแบบนั่งทำใจอะ นั่งทำใจว่ากูจะทำอะไรยังไงดีวะ แล้วทีนี้ก็ผมก็เลยตัดสินใจ โอเค กูล้างเครื่องก็ได้ ล้างเครื่อง อ่ะ ผมก็กดมา กดมา แล้วก็เนี่ย แล้วก็การกู้คืน แล้วก็เริ่มต้นใช้งานใหม่ เริ่มต้นใช้งาน แล้วผมก็กดคำว่านำทุกสิ่งทุกอย่างออก ก็คือถึงตรงเนี้ย คือ คืออยากจะบอกว่ามัน มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะ มันจะขึ้นอะไรสักอย่างอะแล้วมัน มันจะให้กดปิด เออ มันจะขึ้นอย่างนั้นเลยเว้ย คือผมแบบ เอ้า เอ้า ทำไมกูล้างเครื่องไม่ได้ เริ่มต้นใหม่ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ผมก็แบบ นี่กูจะทำยังไงดีวะเนี่ย จนสุดท้ายปุ๊บอะ ผมก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจผม ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมา อันนี้ไป คุณสมบัติแล้วก็ format ผม ผมจะ format เออ ผม ผมจะ format ไออันนี้เว้ย พอ พอ format ปุ๊บมันจะมีเหมือนแบบ ยังไงอะคือผมบอกไม่ถูกอะถ้ามันไม่มีภาพประกอบอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน format อ่ะ นี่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 โอเค มีภาพประกอบสักทีนะ โอเค ก็เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ไอหน้าตา format remove remove variable disk นะฮะ มันก็จะขึ้นอะไรประมาณนี้คือพอมาเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละ อ่าที่ผมขึ้นภาพอย่างนี้ก็เพราะว่ากูลืมวิธีการเปิดมัน <laughs> เออ ลืมวิธีการเปิดขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเพราะว่าแม่งสมองแม่งไม่ได้จำอะไร นะ แล้วทีนี้ก็คือผมก็เลือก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  แล้วผมก็มาคลิกตรงเนี้ย quick format แล้วผมก็กด start ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ blue screen มัน blue screen เลย นะ มัน blue screen เลย เนี่ย มันจะ blue screen อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้เลยเว้ย คือกดคลิก กดคลิก อ่า quick quick format ปุ๊บ แล้วกด start แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย เออ ขึ้นอย่างนี้เลย กด start ปุ๊บ ขึ้นทันที เห็นไหมมหัศจรรย์ไหมล่ะคอมกูเนี่ย แล้วถ้า แล้วถ้าถามว่า แล้วถ้าถามว่าถ้าเราไม่คลิก quick format อะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย ผมก็ อันนี้คือ story ที่ผมลงไปก็คือ ก็คือผมก็ได้แต่นั่งรอให้มันเสร็จเว้ย มึงอยากรู้ไหม เวลาเวลามัน เวลามัน format เสร็จอะอยากรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ไอ้เฮียนี้แม่งโผล่ <laughs> ไอ้เฮียนี้แม่งโผล่ พอพอกูกด พอมัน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 เสร็จแล้วอะพอมันเสร็จปุ๊บ ไอ้เฮียนี้แม่งโผล่ เห็นไหม ต่อเมื่อเราคลิกคำว่า quick format หรือ หรือไม่คลิกก็ตามอะแม่งขึ้นไอ้เหี้ยขึ้นเลย กูกูนี่แบบ ไอ้เหี้ย กูกูจะเสียคอมกูไปแล้วใช่ไหมกูจะ คอมกูแม่งจะเจ๊งแล้วใช่ไหม แล้วทีเนี้ยแต่ผมผมแบบ ผมไม่รู้จะทำยังไงเว้ยแต่แต่ แต่ผมอยากจะบอกว่า disk hard disk ของผมตรงเนี้ยไดตรงเนี้ยได E อ่ะมันมันมันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะมันจะเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ เออ แล้วทีเนี้ยคือผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมก็ไปเรียก ไปเรียกผู้ช่วยมาเว้ย ผู้ช่วยมา เนี่ยผมก็มาเรียกเรียกเรียกอ่าคนไหนวะผู้ช่วยกู เออช่างแม่งกูหาผู้ช่วยไม่เจอเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากูก็ไปกูก็ไปหาผู้ช่วยมาเว้ย พอกูไปหาผู้ช่วยเท่านั้นแหละ ผู้ช่วยก็ก็ยังดีก็ยังช่วยผมนะเป็นผู้ช่วยก็ก็ช่วย นะครับ โอเค ก็ คือเขาเขาก็บอกอธิบายว่าคือมึงอะต้อง ต้องลง Windows ใหม่นะคือมึงต้องลง Windows อะไรใหม่นะอะไรวะเนี่ยเออ ผมก็เลยแบบโอเคลง Windows นะฮะ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องลง Windows ใหม่ แล้วทีเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือข้อมูลที่กูเก็บมาหายไปเลยจ้า เออคลิปที่กูอัดมาโอ้โหก็ก็ช่างแม่งอะคือไฟล์มันเสียกูก็กูจะเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัสผมก็เลยแบบลบไปซะ คืออยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นแค่คลิปเว้ยมันเป็นแม่งทุกอย่างเลยเว้ย มันเป็นแม่งทุกอย่างอะ มันเป็นมันเป็นทั้งคลิปทั้งไฟล์อะไรทุกๆอย่างอะไฟล์เกมแม่งเป็นหมดเลยอะ แล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยมันมันมันถ้ามันเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมถ้ามันเป็นอ่า เนี่ย อ่ะ ถ้าถ้าถ้ามันเป็นอ่า เอ็ม พี โฟร์ เนียอะไรมาเนี่ย แค่นี้ไม่พอมันมันจะมีเอกสารหนึ่งเว้ย มันเขียนอย่างเงี้ยเนี่ย ผมจำได้เลยไอตอนที่มันมันเป็นไอแบบเนี้ยไฟล์แบบเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือคือมันจะมีคำว่า read me พอพอมันขึ้นปุ๊บมันก็จะเขียนแบบบ้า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 สามร้อยดอล บ้าบ้าบ้าอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบ มันก็จะเขียนแบบว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ คือคุณนั้นยังแบบนู่นนั่นนี่ คุณนั้นต้องเสียแบบหกร้อยดอลโอ้อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ฮะ แต่ที่รู้ๆคือ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าถูกว่านะ ที่รู้คือมัน มันจะมีค่าเงินเว้ยแบบคุณ มันจะมีค่าเงินแบบพวก อ่า ดอลนู่นนั่นเนี่ย ดอลลาร์สหรัฐมานะ เออ แล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นไฟล์เอกสารแบบเนี้ย เอกสารข้อความอ่ะ อ่ะ ผมตั้งไว้ แล้วทีนี้คือผมเขียนข้อมูลสำคัญนะฮะ อ่ะ ข้อมูลสำคัญ เออ สำคัญจริงไอ้เหี้ยกูเขียนว่าโง่อะ <laughs> เอ็น จี โอ โง่ แล้วก็ อ่ะ โง่ อ่ะ ข้อมูลสำคัญนะ อ่ะ ผมก็เซฟไป อ่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วทีเนี้ยต่อมาปุ๊บ แล้วแม่งก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าอะไรสักอย่างขึ้น แล้วแม่งเป็น แล้วแม่งเป็นสกุลไฟล์แบบเนี้ย เนี่ย แล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ย คือแบบ เอ้า ไอ้ ไอ้ที่กูเซฟมาเหี้ยอะไรเนี่ย ที่กูเขียนอะไรไว้เนี่ยแม่งหาย แล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นอะไรปะวะ แล้วผมก็ แล้วผมก็มานั่งเปลี่ยน เปลี่ยนสกุลไฟล์มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วแม่ง แล้วแม่งกดเข้าไปเว้ย อ่ะ อ่ะ พอผมกดเข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นแบบเหี้ยอะไรภาษาจีน อักษรจงจีนเหี้ยอะไรเนี่ย เออ มันจะเป็นอักษรภาษาจีนเว้ย คือมัน มันจะ มันเขียนอะไรนี่แหละ กูก็อ่านไม่รู้เรื่องอะ ที่รู้มันเป็นภาษาจีนนะฮะ คือแบบ อ๋อ ไอสิ่งที่กูเขียนมาเนี่ยคือแบบ มัน มันหายไปแบบ มันหายไปเลยอะ เชี่ยมันหายไปเลยอะ เชี่ยตกใจหมดโถย ป่าละคือ ผมได้ยินเสียงของหล่นอยู่ข้างนอกว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร นั่งอัดคลิปต่อตอนนี้ก็เป็นเวลาตี ตีสองสิบห้า อ่ะ สมมุติว่า เออ คือผมได้บอกว่ามันเป็นอักษรจีนใช่ไหม ผมกดเข้าไปปุ๊บแม่งเป็นอักษรจีนแบบนี้เว้ย เออ นั่นแหละ เออ คือแม่งเป็นอย่างนี้เว้ย คือผมก็แบบ อ๋อ เหี้ย ไอสิ่งที่กูเขียนมันมันหายไปไหนหมด มันหายไปในพริบตาเลยอ่ะ มันเป็นอักษรจีนทั้งๆที่กูเขียนเป็นภาษาไทยอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห แล้ว แล้วทีนี้ก็ เออ ก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมาก ก็ลง Windows ใหม่ตามที่ผู้ช่วยผมบอกไปแล้วกัน นะผม ลง Windows ใหม่ซะ ก็จะได้จบๆไป นะฮะ โอเค ก็พอลง Windows เสร็จปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปเลยจ้า มีแต่อะไร Minecraft แล้วก็ Left โฟร์ Dead <laughs> เอาจริงนะ ผมพูดได้เลยว่าเกมแรกที่ลง เกมแรกที่ลงหลังจากลง Windows เสร็จอะ Minecraft ไอ้สัส ไม่ ไม่ใช่ Left โฟร์ Dead แต่เป็น Minecraft ที่เป็นเกมแรกที่ลง เออ โอ้ เออ แล้วทีนี้ก็คือประเด็นหลักๆเลยก็คือ รูปภาพที่กูตัดไว้หายไปเลยจ้า ใน Sony ไม่ใช่ Sony ใน Photoshop อะ เออ พอผมมาพูดอะไรแบบนี้ปุ๊บ กูก็ต้องไปนั่งเสียเวลาโหลด Photoshop ไปโหลดนั่นโหลดนี่อีกอะ ที่แท้มันเป็นโปรแกรมต้องเสียเงิน แต่ผมไม่มีเงินอะ ก็เลยต้องใช้ของทิปไปก่อน <laughs> นะผม Sony Vegas ผมก็ใช้ Pro สิบห้า แต่ก็โหลดมาเนาะ <laughs> ไม่บ้านกูไม่มีเงินซะเท่าไหร่นะ มันมันสามารถเปลี่ยนชื่อได้ไหมวะ เอออย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยดีกว่า โอเค นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็คือมาบ่นให้ฟังดีกว่านะผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม เออ แล้ว แล้ว แล้วที่ แล้วที่แถมนะ แค่นี้ไม่พออ่ะ คือ คือกูเว้ย กูแม่งโดนแฮ็กในดิสด้วย เออ ถ้าใครเคยดู ถ้าใครได้ดูคลิปไปอ่ะ คือกูโดน โดนแฮ็กใน ใน ในดิสเว้ย เออ คือกูโดนแฮ็กด้วย คือกูกำลังจะนอนแล้วกูโดนแฮ็กอ่ะ เหี้ย กูโดนแฮ็กไปเลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ดีนะที่แอดด้าทักมาหาผมอะแอดด้าทักมาหาผมว่า เนี่ย แอดด้าทักมาหาผมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย แอดด้าทักมาหาผมเนี่ย ส่งรูปภาพมา แล้วทีนี้แอดด้าก็ถามว่าโดนแฮ็กเหรอ แล้วผมก็แบบ เฮ้ย เซิร์ฟไหนอะ เซิร์ฟไหนอะ มันเนี่ย แล้วก็แอดด้าก็บอกว่า แอล ซี ดี สอง and World War Z มันเนี่ย เออ เนี่ย แอล ซี ดี สอง and World War Z ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้แหละ โอเค คือ คือแอดด้าแม่งถามว่าผมเป็นคนโพสต์เหรอเนี่ย ใช้เป็นคนโพสต์เหรอ ผมไม่เว้ย ผมเปล่าอะ เออ แต่แม่งแบบมันเป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ย เอาจริงนะท่านผู้ชม เอาจริงๆนะ ใน ในชีวิตกูอ่ะ มันก็ มันก็แย่อยู่แล้ว และทีนี้แย่ไปมากกว่านี้ก็คือคอมกูแม่งเกือบเจ๊งอ่ะ เห็นไหมกูเกือบได้ซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่มาเปลี่ยนแล้ว เออ กู กูเกือบ กูเกือบแล้ว ในชีวิตกู กูเกือบแล้ว เกือบได้ ได้จาก ได้จากโลก YouTube กับการลงคลิปแล้ว นะครับ ถ้าผมไม่ได้ ถ้า ถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่าง ถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างคือพูดได้เลยว่าในช่อง Colonize มันจะล้างไปเลยนะครับ ผมพูดได้แค่เนี้ย อ่า แล้วทีเนี้ย เออ ใช่ คือผมจะสปอยอะไรอย่างหนึ่งก็คือผมกำลังทำโปรเจกต์ใหม่ อ่า ไม่ใช่โปรเจกต์ เออ ก็โปรเจกต์นั่นแหละ <laughs> เป็นโปรเจกต์ อ่า ผมกำลังจะอัดเกมนี้ไป ซอม Zombie Army Trilogy แต่นั้นเสือกไฟล์มันแบบ ไฟล์แม่งเสือกเสีย พอเสียปุ๊บ สิ่งที่กูอัดมาก็หายไปเลยจ้า นะครับ แม่งเอ้ย กูซาแบบ กูก็ทำอะไรดีนะเว้ย แต่แบบ แต่เพียงแค่พระเจ้าไม่ยอมรับในตัวผมเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็ ก็ต้องตัดต่อเนาะ เพราะว่าตัดต่อสิ่งที่แบบผมพูดอะไรผิดเพี้ยนก็ผมก็จะได้ตัดออกนะ โอเค ก็คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ เป็นอุทาหรณ์หนึ่ง ถ้าจะใช้โปรแกรมอะไรให้ซื้อนะครับ อย่างโปรแกรม Action ที่กูอัดหน้าจอปัจจุบันเนี่ย อันนี้คือผมก็ซื้อมานะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมันกี่บาท โปรแกรม Action อันนี้ไงกูก็เข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ย <coughs> โอเค พอแล้วก็มาที่หน้าร้านค้า อ่ะ นะครับผม เนี่ย มันก็จะมีขายอยู่ ตอนนี้ก็มันก็จะลดราคาเหลือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทนะฮะ ก็ถ้าใครจะซื้ออ่ะ ผมแนะนำเลย คอมของท่านผู้ชมมันต้องดีหน่อย ถ้าใครสเปคไม่ค่อยแรงอ่ะ คืออย่าใช้นะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างกินเครื่อง เวลาคุณอัดหน้าจอวิดีโออ่ะ หรือถ้าหรือถ้าจะเอามาอัดหน้าจอหน้าจอเดสก์ท็อปนี่ก็ได้นะ เนี่ย อัดหน้าจอเดสก์ท็อปก็ได้นะครับผม อ่า นั่นแหละ แต่ถ้าแต่ถ้าเอาไปอัดกับเกมอ่ะ ผมพูดได้เลยว่ามัน lag มันมันค่อนข้างจะกินเครื่อง ถ้าใคร ถ้าใครคอมไม่ค่อยไหวนะครับ ถ้าใครคอมไม่ค่อยไหวก็จะมันก็จะอาจจะมันอาจจะกินเครื่องนะ แล้วก็โปรแกรมอะไรอีกอะ Sony Vegas ใช่ไหม มันชื่อว่า Vegas นี่ไง Vegas Pro Pro สิบแปด ผม Pro สิบห้าแล้วกันอ๋อเขียนแค่ Sony อ่า Vegas Pro แค่เนี้ย มันปัจจุบันมันมีถึง Pro สิบแปด ก็คือขายอยู่ใน Steam อ๋อ แล้วทำไมมันได้แง่ลบวะเนี่ย ถ้าถ้าลองดูดีๆนะ ราคาแม่ง คือมึงไปซื้อคอมหรือซื้อโน้ตบุ๊กได้เครื่องหนึ่งเลยอะราคาแม่งหมื่นขึ้นเนี่ย โปรแกรมอะแต่ตอนนี้มันลดราคาอยู่นะฮะ ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ถ้าใครมีเงินก็มาซื้อได้นะ แต่กูพูดได้เลยว่ากูซื้อไม่ทันหรอก <laughs> นะครับ แต่แต่ผมแปลกใจว่าทำไมมันอันนี้วะเนี่ย มีคนไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ โอ้โห แย่มากๆครับ บั๊กเยอะ ใครจะซื้อ ถ้าใครจะซื้อคือไม่แนะนำ โอ้โห <coughs> อันนี้ก็ไม่ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าทำไมมัน มันโดน เพราะว่ามันมันมีมันมีแบ็คอ่าแบ็คมันมีบั๊กหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่าจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ Sony Vegas นะครับผม แต่ผมแบบผมผูกพันกับ Sony Vegas มานานอะนะ อันนี้อะไรนะ โปรแกรมอะไรนอโปรแกรมเอาไว้เล่น วี อาร์ โอเค อันนี้ โอเค ก็ตามนั้นนะ ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยาก อ่า อยากใช้โปรแกรม อยากจะโหลดโปรแกรมนั่นโปรแกรมนี้แต่ตัวเองแบบกลัวแบบ กลัวแบบว่าถ้าถ้าโหลดมาปุ๊บแบบ มันอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ หรือ หรือไปหาดูใน YouTube ก็ได้ แบบวิธีการโหลด <laughs> วิธีการโหลดโปรแกรมวิดีโอ อ่า ตัดต่อวิดีโอให้ปลอดภัยที่สุด <laughs> หรือจะไปหาอย่างนั้นก็ได้ หรือถ้าใครแม่งกลัวมากกว่านี้ มึงซื้อเอาเถอะ เออ จะได้จบๆนะฮะ โอเค ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อ ถ้าใครอยากโหลดก็โหลด อันนี้คือผมก็เตือนไว้ว่า อย่าโหลดเลยดีกว่าไปซื้อเอา หรือถ้าไม่มีเงินจริงๆก็อ่ะใช้ใช้ของฟรีไปก่อน นะครับ โอเค อย่างแรก ถ้าเป็นอย่างแรกก็ ไปซื้อโปรแกรม แท้ๆดีกว่า ยอมเสียเงินสัก สี่ห้าพัน ลงทุนซื้อโปรแกรมตัดต่อวิดีโอมา เออ โอเค ต่อมาครับผม ข้อที่สองฮะ ถ้าใครรู้สึกว่าโหลดมาปุ๊บแล้วมันเป็นอาการที่ผมพูดไปแบบ โหลดมาปุ๊บคอมแม่งเออทำอะไรก็เออเพราะว่าปิดโปรแกรมสแกนไวรัสเอาไว้ อันนี้ก็ควรลบโปรแกรมดังกล่าวนะ เพราะว่ามันอาจจะมีไวรัสแอบแฝงมานะ คือลบไปเลยนะ ถ้าใคร ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าคอมเออรู้สึกว่าคอมมันช้า อะไรนี้ก็คือปิดโปรแกรมสแกนไวรัสอยู่ ก็ให้เปิดไว้ แล้วก็ไปลบไอ้โปรแกรมดังกล่าวที่ลงมา ที่ ที่ได้ ที่ทำการลง ลงในเครื่องคอมอะ install อะ สมมติว่าเป็นโปรแกรมเถื่อนๆเลยวะเนี่ย <laughs> เออ นะ ข้อที่สามนะ เกี่ยวกับ Discord Discord ผมโดนแฮ็ก เพราะฉะนั้นก็ ผมพูดได้เลยว่าท่านผู้ชมต้องทำใจ แล้วก็พยายามอธิบายเหตุผลว่าทำไมคุณถึงแบบว่าส่งอะไรไปมั่วซั่ว ก็กูโดนแฮ็กอะ มันก็อธิบายไปเถอะ เออ นะ แล้วก็ข้อที่สี่ ใน ในไอไอคนที่มันแฮ็กอะ มันจะมี มันจะมีลิงก์อยู่ เราจะส่งไป เราจะส่งลิงก์ไปใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ลิงก์ตามเนี้ย ก็กู กูพูดได้เลยว่าอย่ากดเข้าไป ถ้ามึงกดเข้าไปใช่ไหม ก็คือกดเข้าไปดูอะ เข้าไปดูได้ แต่ ถ้ามันมีอะไรที่มันให้ล็อกอินอะ ล็อกอินอะ ก็คืออย่าล็อกอินนะฮะ ก็ให้หลีกเลี่ยงไปนะครับผม ให้หลีกเลี่ยงไปเลย นะครับผม ถ้า ถ้ามันหลอกล่อให้ล็อกอิน ก็อย่าไปล็อกอิน พูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลีกเลี่ยงได้คือหลีกเลี่ยงนะฮะ โอเคนะฮะ ตามนี้ก็คือคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ นะฮะ โอเค ก็ตอนนี้มันจะตีสองครึ่งละ คือที่แท้ว่าจะไปนอนแล้วแหละ แต่แอดด้ามามาทักผมเว้ย มาทักผมคือผมก็รู้สึกว่าตื่นตระหนกชิบหายเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมกูกูไปส่งอะไรอะไรอย่างนั้นน่ะ ผมก็เลยแบบกูกูต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว กูต้องมาอัดคลิปแล้ว เพื่อเตือนนะ เนี่ยแอดด้าส่งมาตั้งแต่ตีหนึ่งสิบเจ็ดตอนนี้แม่งโอ้หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วที่กูมานั่งบ่นเหี้ยอะไรหน้าคอมเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ผมต้องเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้ค่อนข้างแบบมีคำหยาบนะคำหยาบเยอะมาก แต่ก็ไม่ทันแล้วแหละ เตือนไม่ทันแล้ว ถ้าถ้าจะเตือนก็ต้องเตือนตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะ เออ นะครับผมโอเคผมว่า ผมว่าต้องไปนอนแล้ว ผมรู้สึกว่า เพราะว่าคืออันนี้เป็นเป็นเวลาตีสองใช่ไหม หกโมงเช้ากูต้องตื่นเช้า เพื่อมาอาบน้ำแล้วก็ไป ไปโรงเรียน โอ้โหแล้วกูไม่อยากไปด้วย แต่ก็ยังโชคดีแหละ ผมได้เรียน วันเว้นวันเนาะ โอเค แล้วผมโอเคผมต้องไปแล้วนะครับผมก่อนที่ผมจะขึ้นไปมากกว่านี้ โอเค สวัสดีครับ